สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้มีการปลดพลโทมิโคลาโอเลซุกออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพอากาศแล้วนะครับในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังเกิดเหตุเครื่องบินรบ F สิบหก ที่ยูเครนเพิ่งได้รับจากชาติพันธมิตรตกระหว่างปฏิบัติหน้าที่และทำให้นักบินที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษเสียชีวิตทันทีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ไม่ได้ให้เหตุผลว่าเหตุใดนายพลโอเลซุกจึงโดนปลดออกจากตำแหน่งแต่โพสต์ในเทเลแกรมของเขาระบุว่าเป็นความรับผิดชอบของเขาที่จะต้องดูแลนักรบของยูเครนทุกคนผมรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่งต่อนักบินวิศวกรหน่วยต่อสู้เคลื่อนที่และเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันภัยทางอากาศทุกคนถึงทุกคนที่กำลังต่อสู้เพื่อยูเครนเพื่อผลลัพธ์อย่างแท้จริงนี่เป็นความจำเป็นในระดับบัญชาการเราต้องเสริมความเข้มแข็งของเราและปกป้องผู้คนของเราปกป้องบุคลากรและปกป้องนักรบของเราทุกคนนี่คือสิ่งที่โวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นได้มีการโพสต์เอาไว้บนเทเลแกรม ทางด้านพลโทอนาโตลีคริโวนอสโกซึ่งเคยเป็นผู้ควบคุมกองบัญชาการกองทัพอากาศกลางและนำปฏิบัติการในภาคกลางของประเทศได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการผู้บัญชาการกองทัพอากาศในเวลานี้มีการรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งในเครื่องบินรบ F สิบหก ที่ยูเครนเพิ่งได้รับจากชาติพันธมิตรเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตกระหว่างการออกปฏิบัติการต่อต้านการระดมยิงขีปนาวุธและโดรนโจมตีครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียทำให้นักบินที่ชื่อว่าโอเล็กซี่เมสเจ้าของฉายามูนฟิชหนึ่งในนักบินไม่กี่คนที่ได้รับการฝึกฝนให้สามารถใช้เครื่องบินรบ F สิบหก ได้เสียชีวิตในทันทียูเครนไม่ได้เปิดเผยแน่ชัดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เครื่องบินรบ F สิบหก ลำนี้ตกขณะที่มีการรายงานด้วยว่าพลโทโอเลซุกได้โต้เถียงกับนักการเมืองบางคนว่าใครกันที่ต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อความสูญเสียในครั้งนี้ทางด้านมาเรียนา เบซูล่านักการเมืองยูเครนซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการกลาโหมชั่วคราวได้ออกมาบอกนะครับว่าเครื่องบินรบ F สิบหก ลำนี้ถูกยิงตกโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตที่ยูเครนได้รับมาจากชาติตะวันตกนั่นเองในขณะที่ทางด้านนายพลโอเลซุกตอบโต้บอกว่าการสืบสวนยังคงดำเนินการอยู่และไม่มีใครปิดบังอะไรทั้งนั้นพร้อมกล่าวว่ามาเรียนาเบซูล่าทำลายความน่าเชื่อถือของผู้นำกองทัพและบอกว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องกล่าวขอโทษและจะต้องดำเนินการอย่างจริงจังกับเรื่องนี้แต่หลังจากมีการประกาศปลดทางด้านนายพลโอเลซุกออกจากตำแหน่งทางด้านมาเรียนาเบซูล่าก็โพสต์ข้อความบนโลกออนไลน์ทันทีว่าความจริงจะเป็นฝ่ายชนะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ยูเครนนั้นสูญเสียเครื่องบินรบ F สิบหก ลำแรกไปในสมรภูมิรบปรากฏว่าตอนนี้คนที่ถูกลงโทษเป็นคนแรกนั่นก็คือทางด้านผู้บัญชาการกองทัพอากาศนะครับถูกปลดออกจากตำแหน่งในทันทีนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ